สวัสดีครับพบกับผมโต้นะฮะ Opto Toy นะครับคลิปนี้นะฮะหลายท่านสอบถามมาว่าอยากจะอัปเกรดนะฮะตัว WL นะฮะทั้งสเกล1:12 1:14นะฮะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ brushless นะครับต้องใช้ตัวอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะฮะวันนี้จะมาชี้แจงให้รับทราบได้เลยนะครับ จริงๆแล้วนะฮะตัว124 144001นะฮะคือตัวนี้นะหนึ่งตัวนี้ นะครับสเปคของเขานะฮะก็วิ่งประมาณ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะมอเตอร์เป็นมอเตอร์55540นะครับเป็นมอเตอร์540นะฮะสำหรับตัวนี้ นะครับ การที่จะเปลี่ยนให้มันเร็วกว่านี้นะฮะก็เปลี่ยนเป็นชุดมอเตอร์ brushless นะฮะชุดมอเตอร์ brushless นะครับจะมีอะไรบ้างนะฮะที่ต้องเปลี่ยนในตัวนี้นะครับหนึ่งสิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือเป็น speed control นะฮะเราจะเปลี่ยน speed ตัวนี้ออกนะครับเปลี่ยนเป็นใส่ตัวนี้นะครับเป็นตัวกันน้ำ waterproof ESC นะครับ รองรับแบตเตอรี่2เซลล์แล้วก็3เซลล์นะฮะ60 แอมป์นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาคู่กับตัวมอเตอร์นะฮะมอเตอร์เป็นมอเตอร์ กันน้ำเหมือนกันนะครับF540 4370 kV นะฮะ4,370 kV นะฮะให้แรง torque สูงนะครับก็มาเปลี่ยนใส่ลักษณะอย่างนี้นะฮะแกนเฟืองนะครับจะเท่ากันนะฮะ 3.5 มิลนะครับสำหรับตัวนี้ก็เปลี่ยนชุดนี้เนาะอันที่ 3 ที่ต้องเปลี่ยนก็คือ servo นะครับ servo ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า servo ที่ให้เดิมมาจะเป็น servo 5สายนะครับมันต้องเปลี่ยนเป็น servo 3สาย นะต้องเปลี่ยนเป็น servo 3สายตัวนี้นะครับไม่ต้องไป modify อะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถเปลี่ยนได้เลยเพราะว่าขนาดจะเป็นขนาดเล็กนะฮะซึ่งสามารถใส่ตัว 144001 หรือว่า1:12 ได้เลยนะฮะสำหรับ servo 3สายตัวนี้นะข้างในก็เป็นเฟืองเหล็กนะครับ ตัวต่อไปนะฮะที่ต้องเพิ่มก็คือพวกreceiver นะฮะกับ remote control นะครับรีโมทนะตอนนี้ก็ให้ ในเซตนี้นะครับจะเป็นรีโมทของตัวแมกมานะที่เราคุ้นเคยกันแมกมาลาวาของคาเซโมโตหรือว่ารีโมทส้มนะครับ มาพร้อมกับreceiver นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็หลักๆนะครับที่ต้องเปลี่ยนก็คือเซตนี้เลยนะครับชุดรีโมทพร้อม receive นะฮะ speed control พร้อมมอเตอร์นะฮะแล้วก็ ตัว servo เลี้ยวนะครับมีอยู่แค่นี้นะครับที่ต้องเปลี่ยน ราคาตอนโปรโมชั่นณตอนนี้นะฮะมาพูดถึงราคากันบ้างนะครับราคาชุดนี้นะฮะ ให้ทั้งหมดนี้เลยนี่นะครับ3ชิ้น นะ3ชิ้นนี้นะครับปกติราคาอยู่ที่ 2,990 บาทนะฮะสำหรับ3ชิ้นนี้นะครับวันนี้ขายไปให้เพียงราคา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทเท่านั้นเรามีอยู่แค่2ชุดนะมีอยู่แค่2ชุด ส่วนรีโมทนะฮะใครที่มีรีโมทที่มี receive อยู่แล้วก็สามารถใช้ตัวเดิมได้นะครับหลายท่านถามมาว่าแล้วรีโมทเดิมใช้ได้หรือเปล่ารีโมทเดิมใช้ไม่ได้แล้วนะครับท่านมาเปลี่ยนเป็นระบบ brushless นะครับรีโมทชุดนี้พร้อม receive นะฮะราคาอยู่ที่980 บาทนะฮะ980 บาทรวม3กับ 2,500 ก็จะอยู่ประมาณ 3,000 3,400 3,500 นะครับชุดที่อัปเกรดนะฮะ ก็ จะทำให้รถของท่านนะครับมีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะฮะอาจจะวิ่งอยู่ที่ประมาณใส่3เซลล์นะครับวิ่งนาน90บวกนะฮะ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกนะครับ โอเคถ้าสนใจก็รีบทักมานะครับเพราะว่ามีอยู่แค่2ชุดเท่านั้นนะฮะมีอยู่แค่2ชุดนะครับสนใจรีบทักมาด่วนเลยนะฮะจากร้าน Opto Toy ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe นะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ นะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ